สวัสดีครับทุกคน ก็คลิปนี้ก็จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดเกม Valorant Mobile นะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาสอนครับ ขั้นตอนที่หนึ่งก็ search หาเว็บ สามแปดสามเก้า นะครับผม สามแปดสามเก้า ดอท คอม นะครับ ก็กดค้นหาไปเลย เมื่อมาถึงหน้านี้นะครับผม แล้วก็ถ้ากดดาวน์โหลดแล้วเป็นแบบนี้นะครับผม ถ้ากดดาวน์โหลดแล้วเป็นขึ้นเว็บไซต์อันตรายนะครับผม ก็ให้เรากลับมานะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่เวอร์ชันเว็บนะครับผม ทางด้านบนนะ ตัวนี้นะ อ่ะ เมื่อกดเข้ามาปุ๊บ ก็ให้เรากดปุ่มสีเขียวดาวน์โหลดทางด้านบนนะครับ นี่ก็จะดาวน์โหลดได้นะครับผม ก็รอสักครู่ครับ อ่ะ ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว ก็ทำการติดตั้งได้เลยครับ กดรายละเอียดนะครับผม แล้วก็ยืนยันว่าจะติดตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เราทำการกดเข้าไปในตัวแอปนะครับ แล้วกดปุ่มสีเขียวครับ แล้วกดข้ามข้างด้านบนนะ เมื่อเข้ามาถึงนะครับผม ก็ให้เราสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ